มันจะเป็นเสาไฟโซล่าเซลล์ที่สามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับ ฐานของเขามันจะเป็นฐานที่เป็นแบบนี้เลยนะ ก็เวลาที่แบบเราอยากจะเพิ่มน้ำหนักให้เขาเนี่ยมันก็จะเป็นการเติมน้ำเข้าไปนะครับ อุปกรณ์ที่เขามีมาให้ของที่เขามีมาให้ก็จะมีตามนี้นะครับ เป็นข้อต่อประมาณนี้เลยนะ ส่วนกล่องนี้ก็จะเป็นขาตั้งนะครับ ก็จะเป็นตัวเสานั่นแหละครับ เขาจะทำการแยกออกมาเป็น สาม ส่วนประมาณนี้เลย หลักๆเลยก็จะมีประมาณนี้นะครับ เสาจะมีอยู่ สาม ส่วนนะครับ แล้วก็อุปกรณ์การติดตั้ง แล้วก็จะเป็นตัวฐานนะ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการประกอบนะครับ ก็อันดับแรกก็จะเป็นการประกอบตัวฐานก่อน แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นการประกอบตัวข้อต่อนะครับกับตัวเสานะ ก็ประกอบไปประมาณนี้นะครับเรื่อยๆนะเขาก็จะมีเกลียวมาให้นะครับ ก็จะเป็นเกลียวภายในนะ ก็จะหมุนๆไปประมาณนี้เลย จริงๆการประกอบก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ก็ถ้าแบบประกอบไม่เป็นจริงๆก็สามารถดูคู่มือได้นะครับ หรือทำตามคลิปก็ได้นะ ส่วนอันเขียวๆที่ผมหมุนอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นตัวเอาไว้ล็อกกับตัวโคมไฟโซล่าเซลล์ที่เป็นแบบจาน ufo นะครับ นี่เลยครับ หลังจากที่เราประกอบเสร็จมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ประกอบง่ายมากครับผมไม่ได้ยุ่งยากเลยนะ